ผมและรัฐบาล ได้บอกกับพี่น้องประชาชนว่า รัฐบาลจะพยายามนำความสงบสุข กลับคืนสู่สังคมบ้านเมืองของเรา เพื่อให้เป็นสังคมที่ปกครองด้วยกฎหมาย และได้มีการประกาศใช้ พระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน เพื่อที่จะคลี่คลายเหตุการณ์ต่างๆนั้น ผมก็ได้รายงานพี่น้องประชาชนให้ทราบ ถึงความก้าวหน้าของการทำงาน อย่างไรก็ตามครับ ภารกิจของ การดำเนินการตามพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินนั้นยังไม่เสร็จสิ้น มีภารกิจที่จะต้องดำเนินการต่อ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีประชาธิปไตยนะคะวันนี้เรานำเสนอด้วยภาพแล้วก็เหตุการณ์ที่เชื่อว่ายังอยู่ในความทรงจำของหลายๆคนโดยเฉพาะผู้ที่มีส่วนร่วมในเหตุการณ์ครั้งนั้นนะคะในเดือนเมษายนซึ่งได้ชื่อว่าเป็นช่วงของเหตุการณ์สงกรานต์เลือดค่ะหลังจากที่มีการประกาศพรกฉุกเฉินมีการนำกองกำลังทหารพร้อมกับอาวุธครบมือเข้ามาสลายการชุมนุมอันเป็นผลให้มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บผู้เสียชีวิตและยังมีผู้สูญหายอีกจำนวนหนึ่งนะคะจากวันนั้นมาถึงวันนี้ก็เป็นระยะเวลาประมาณ5เดือนแล้ววันนี้เราจึงอยากที่จะเชิญชวนท่านผู้ชมนะคะได้มาติดตามว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นนะคะมีผู้เสียหายมากน้อยแค่ไหนและวันนี้ผู้เสียหายได้รับการเยียวยาได้รับความยุติธรรมอย่างไรหรือไม่ถือว่าเป็นการท้าทายในสิ่งที่รัฐบาลโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะได้ประกาศเอาไว้ว่าจะนำความสงบสุขกลับคืนสู่บ้านเมืองและจะเป็นสังคมที่ปกครองด้วยกฎหมายนะคะวันนี้เราจึงได้เรียนเชิญทนายนะคะซึ่งเป็นทนายความของกลุ่มผู้เสียหายจากเหตุการณ์เมษาเลือดรวมทั้งผู้ที่เสียหายทั้งหมด4คนนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นที่จะมาพูดคุยกันในรายการสถานีประชาธิปไตยวันนี้ค่ะขอแนะนำให้รู้จักกับท่านคำรณพลทักกลางนะคะทนายความนปช.สวัสดีค่ะ
ครับผม ครับครับ
ค่ะแล้วก็ผู้เสียหายอีก4คนนะคะคนทางด้านซ้ายนะคะที่นั่งอยู่กับ
ครับ
คุณทนายก็คือคุณสวัยนะคะแล้วก็ยังมีอีก2ท่านค่ะที่มาร่วมในรายการด้วยก็คือคุณสนองพานทองและคุณสุนันท์ผมทองนะคะที่นั่งอยู่ด้านขวาเดี๋ยวคงจะให้ทางคุณทนายคารมได้
ครับ
อธิบายหน่อยนะคะว่าเมื่อวานนี้ที่ไป
ครับ ฮะ
แจ้งที่กองปราบปรามนะคะอันนี้พาผู้เสียหายไปด้วย
ครับผม ครับ
ค่ะ
ก็อย่างนี้ฮะ ขอบคุณคุณสุภัฒน์นะฮะแล้วก็ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทางบ้านด้วยก็คือจริงๆประเด็นเรื่องของการถูกสลายการชุมนุมในวันที่ 22-24 เมษายนนี่นะฮะ
ค่ะ
2552 นี่มีคนเสียหายเยอะมีคนบาดเจ็บล้มตายเยอะแล้วก็เรื่องมันเงียบไปนานเงียบจนหลายคนคิดว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้ว
ค่ะ
หรือไม่มีคนตายไม่มีคนบาดเจ็บ คราวนี้จริงๆแล้วเรียนอย่างนี้ฮะผมนี่เคยได้สอบข้อเท็จจริงทั้งหมดเลย หลายเดือนแล้วนะฮะตั้งแต่วันแรกที่เกิดเรื่องด้วยเห็นใจมากเลยไม่ว่าจะเป็นคุณสวัยคุณสนองผมไปสอบที่สำนักงานเลย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเนื่องจากว่าก็มีข้อมูลที่ไหลเข้ามาทางเราเขาก็ทราบว่าเราเป็นทนายเสื้อแดงเป็นทนายนปช
ค่ะ
นะพอสอบแล้วปรากฏว่ามันก็มีเหตุการณ์หลายอย่างหนึ่งขณะนั้นผมเชื่อว่าหลายคนกำลังมองว่าเสื้อแดงนี่ผิดหลายคนกำลังมองว่าเสื้อแดงก่อเรื่อง
คือภาพที่มองเห็นจากสื่อในช่วงนั้นนะคะหลังจากมีการประกาศพรก.แล้วหรือว่าทุกช่องก็นำเสนอภาพเหตุการณ์ของความรุนแรงนะคะ
ครับ ครับ เขาเชื่อปักใจเลยว่า
เชื่อว่าอย่างนั้น
เสื้อแดงทำผิดเพราะฉะนั้นเสนอไปก็ไม่สนใจ
ค่ะ ค่ะ
แล้วสถานการณ์ขณะนั้นแรงมากนะครับพอเรามา ประมวลข้อจริงและข้อเท็จจริงที่เราได้รับนี้มีเสื้อผ้ามีอะไรที่รับบาดเจ็บปรากฏว่าเรารู้เลยว่ามีคนที่หนักๆอย่างคุณสนองเนี่ยนะไอ้คุณสวัยนะทองอ้มขอประทานอภัยเนี่ยได้รับบาดเจ็บถึงพิการทุกพลภาพเลย
ค่ะ
ก็เลยนำรายละเอียดทั้งหมดมาเพื่อจะแจ้งความวันแรกนี่คุณ สนองพานทองไปแจ้งแล้วนะฮะที่
ค่ะ
5 กันยายนไปแจ้งที่กองปราบก่อนเป็นวันเสาร์ด้วยเพราะว่าก็แยกแจ้งกันไปแล้วเมื่อวานก็ไปที่กองปราบกันก็มีคุณสวัยทองอ้มมีคุณสุนันท์ผมทอง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีคุณชัยพฤกษ์นะฮะไปทั้งหมด4คนนะครับแจ้งความข้อหาอะไร ต้องเรียนอย่างนี้ครับคุณสุภรัตน์ท่านผู้ชมทางบ้านคือขณะนั้นมันมีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
ค่ะ
แล้วก็มีใช้กฎหมายฉุกเฉินซึ่งไม่ใช่กฎหมายอาญาปกติในการสลายการชุมนุม ต้องเรียนนะว่าคนเสื้อแดงมาร่วมชุมนุมนี้ใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญมาตรา 63 แล้วปรากฏว่าข้อจริงหลายคนทราบหมด มันก็มีการใช้อาวุธปืนกระสุนคงไม่ใช่กระสุนปลอมแน่ที่คนบาดเจ็บจริงแน่นอนได้รับบาดเจ็บแล้ว
ค่ะ ค่ะ
การเยียวยาไม่มีเยียวยาไม่มีแถมยังถูกใส่ร้ายว่าเป็นคนก่อเรื่องอีก
อืม
เหตุการณ์มาประจวบเหมาะ โดยที่เรามาได้รับทราบจากสื่อมวลชนว่ามีคลิปเสียงตัวนี้แม้ว่าเรายังเราไม่ทราบว่าที่ไปที่มาแต่เราคุณอภิสิทธิ์นายกยืนยันว่าเขาพูดแน่
ค่ะ
แล้วเราก็ได้ติดตามมีข้อมูลว่าเอ๊ะผลการตรวจพิสูจน์จากกองพิสูจน์หลักฐานนี่ปรากฏชัดว่าเสียงในการสั่งใช้ความรุนแรงใช้อาวุธปืนยิงของคนกลุ่มเสื้อแดงนี่ไม่ได้ถูกตัดต่อนะฮะ อันนี้เป็นข้อมูลทางราชการ
ที่รัฐบาลบอกว่ามีตัดต่อต้องหลายสิบจุด60จุดอะไรเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นยังไงคะ
ไม่มีแล้ว นะฮะเป็นจริงๆแล้วจุดผมมีนะฮะเป็นเอกสารที่เป็นสำเนาซึ่งเป็นของจริงนะฮะแต่สำเนานะฮะไม่ใช่ต้นฉบับผมเพราะฉะนั้นไม่ได้เอาเอกสารทางรายการมาแน่
ค่ะ
จุดอย่างเช่นนะฮะ ผมจะอยากให้ดูอย่างนี้ครับอย่างเช่นจุดที่เขาจะต่อบอกว่ามี16 12จุดมันไม่ใช่มันมีบางจุดเท่านั้นแต่ว่าตัดต่ออาจจะตัดเสียงคนที่อยู่ข้างในกลุ่มประชุมออกแค่นั้นเอง
ค่ะ
แต่เสียงที่บอกให้สั่งใช้ความรุนแรงสั่งให้ยิงเนี่ย ยังไม่ถูกตัดต่อ
อันนี้มีการ ตรวจพิสูจน์แล้วนะคะจากกองพิสูจน์หลักฐานว่าประโยคนี้ข้อความนี้ไม่มีการตัดต่อ
ตรวจพิสูจน์จากกองพิสูจน์หลักฐาน ไม่ถูกตัด ก็แสดงว่ามีการใช้กำลังใช้อาวุธปืนยิงแน่นอนพอมีการใช้กำลังเราก็ต้องมองว่าคนที่มาไม่มีอาวุธแต่ใช้ทหารถูกทหารสั่งยิงเนี่ยคนที่สั่งยิงได้มีผบ.ทบ.หรือมีผบ.สส.มีนายกเท่านั้นนะฮะคุณสุวรัตน์
ค่ะ
แล้ววันนั้นคนที่เป็นนายกก็คือคุณอภิสิทธิ์ คนที่รับคำสั่งโดยเขาประชุมมาแล้วมอบอำนาจให้ก็คือพลเอกทรงกิติจักรบาทเป็นเขาเรียกเป็นผู้อำนวยการเป็นประธานรักษาความสงบ
ค่ะ ค่ะ เป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะคะซึ่ง
ถูกต้อง สั่งใช้กำลังทหารได้เป็นประธานอำนวยการรักษาความปลอดภัยในขณะนั้นเพราะฉะนั้นเราก็เลยแจ้งความดำเนินคดี
ค่ะค่ะ ค่ะ กับสองคน
กับสองคนก่อน
ค่ะ
เพราะว่าสมมุติว่าสอง ทหารรับคำสั่งต่อ คำสั่งเขาถือว่าชอบเนี่ยเขาอาจจะไม่ผิดแต่สองคนนี้รู้แน่ๆว่าไม่มีสถานการณ์แล้วถูกคำสั่งมาจากนายกอภิสิทธิ์ซึ่งเป็นคำสั่งที่สั่งให้ยิงคนไม่ได้นะฮะทหารยิงคนไม่ได้ยิงคนไทยด้วยเขามาโดยชาวบ้านไม่มีอาวุธด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเราเลยดำเนินคดีข้อหาอะไร
ค่ะ
ข้อหาอาวุธปืนนะคุณสมบัติไม่มีข้อหาอื่นนอกจากฆ่าคนตาย คือฆ่าคนโดยใช้อาวุธนี่มันตายแน่ๆไม่ใช่เอากระบองไปตีอย่างอาจจะเป็นทำร้ายร่างกาย
ค่ะ
ข้อหาทำร้ายร่างกาย มีไหมก็มีโดยที่อาจจะเอาอาวุธปืนกระแทกก็มีคนบาดเจ็บแต่หลักก็คือว่าข้อหาหลักคุณสั่งยิงคนแล้วเป็นความผิดตามมาตรา 289 ประมวลกฎหมายอาญา
ค่ะ
คุณอภิสิทธิ์อยู่ในฐานะเป็นผู้ใช้เป็นผู้สั่งการให้ยิงคนเราก็แจ้งความผู้ใช้เมื่อคนกระทำผิดไปทำความผิดแล้วก็ต้องรับโทษเหมือนตัวการเลย
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ร่วมกับคุณทรงกิติพลเอกทรงกิติ ปัญหามีว่าทำไมแจ้งความกองปราบหลายคนก็ตั้งคำถามว่าทำไมเพิ่งมาแจ้ง
อืม
เราก็เปรียบเทียบไปฮะวันที่ 7 ตุลาคม 51 ถ้าคุณสุรัตน์ท่านผู้ชมทางบ้านยังจำได้มีการสลายการชุมนุม
ค่ะ
ที่รัฐสภา
ค่ะ
วันนั้นนี่ผมว่าคนจำได้ว่ากลุ่มผู้ชุมนุมมีอาวุธทุกชนิดนะ มีถึงขนาดระเบิดที่แยกตรงการเรือนหรือเปล่าไม่ทราบตรงใกล้ๆพรรคชาติไทย
ค่ะ
มีอาวุธทุกอย่างปรากฏว่าปปช.ซึ่งเป็นหน่วยงานที่รับร้องทุกข์แทนตำรวจกรณีที่ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองทำผิดเขาสั่งชี้มูลใครบ้างคุณสมชายอดีตนายกพลเอกชวลิต
ค่ะ
ท่านผบ.ตร.คนปัจจุบันแล้วก็ ท่านพลโทสุชาติเหมือนแก้ว
ค่ะ
จริงๆเหตุการณ์นั้นผมก็เกี่ยวข้องอยู่ฝั่งรัฐบาลนะ มันเปรียบเทียบกันชัดเลยวันนี้นี่รัฐบาลชุดนี้ไม่ถูกตรวจสอบไม่ถูกแจ้งความ
อืม
เงียบมา6 เดือนนะฮะนานจนคนลืมแล้วบางคน
ค่ะ ความจริงเรื่องนี้ก็มีการไปยื่นเรื่องเอาไว้ที่ปปช.เช่นเดียวกันนะคะจากเหตุการณ์สงกรานต์นี้
ครับฮะใช่แต่ไม่สอบ ครับ
ค่ะ
แต่เขาไม่ดึงเรื่องขึ้นมาทำอย่างเรียนอย่างนี้ฮะคุณสุภรัตน์ปปช.มีเรื่องเยอะมาก
ค่ะ
เขาจะหยิบเรื่องไหนขึ้นมานี่อยู่ที่เขาฮะเราไม่รู้จะไปบังคับยังไง
อืม
ผมก็เคยยื่นเรื่องหลายเรื่องให้ตรวจสอบไม่มีคน
ค่ะ
การหยิบยกขึ้นมาแต่เขาไปหยิบยก7 ตุลา 51นะครับเรียนตรงนี้ก่อนว่าเราแจ้งความดำเนินคดีนี่ ไม่ใช่เพราะว่าเราไม่ได้ยินคลิปเสียงหรือเปล่าจริงๆช่วงจังหวะมันเหมาะเราอยากดูว่าปปช.มีมาตรฐานเดียวกันไหม แล้วคนที่เป็นชาวบ้านจะรับการเยียวยาไหม
ค่ะ
นะฮะหรือเฉพาะสีอื่นนะฮะ
ก็เรียกว่าจาก
นี่เบื้องต้นตรงนี้ก่อน
7 ตุลาถึงเมษาเลือดเนี่ยก็เป็นการท้าทายมาตรฐานยุติธรรมไทยนะคะว่าจะมีความยุติธรรมหรือไม่จะเป็นการบังคับใช้กฎหมายอย่างเท่าเทียมกันหรือไม่เพราะว่าจากหลายๆเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำให้พี่น้องโดยเฉพาะคนเสื้อแดงก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ความยุติธรรมที่พูดกันถึงว่าเป็น2มาตรฐาน
ครับ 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 เป็นสองมาตรฐาน
คนเสื้อแดงเป็นพลเมืองชั้น2หรือไม่อย่างไร
คงจะจริงนะคงจะจริง
นะคะครับจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยก็อยากที่จะให้ผู้เสียหายได้พูดเยอะๆนะคะเพราะว่า
ได้ดีฮะ ครับ
เป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นนะคะอย่างคุณสวัยทองอ้มใช่ไหมคะคุณสวัยทองอ้มนี่ได้รับบาดเจ็บตรงไหนบ้างคะ
ครับ ดีครับ
ผมได้รับบาดเจ็บบริเวณต้นแขนซ้าย
มีแผลอยู่ไหมคะมีร่องรอยอยู่ไหมตอนนี้
แค่
มีครับมีครับ
งั้นเดี๋ยวช่วย
ถึงเสื้อขึ้นได้ไหม
ดึงเสื้อขึ้นนิดนึงนะคะ
ได้ครับได้ครับ
ได้นะได้นะโอเค ได้นะครับโอเคโอ้โหหนักมากนะฮะลองดูฮะ
โอ้โห
เห็นจะเห็นภาพชัด
ก็
ชิ้นนี้
อันนี้เป็น บาดแผลจากการถูกยิง
แล้วตรงนี้คือ
ครับโดนยิง
โดนยิง
เข้าบริเวณด้านนี้แล้วก็ ออก
ทะลุ
ทะลุตรงนี้
ค่ะ
เห็นไหมครับ
ทะลุบริเวณหลังเนี่ย
แล้วก็ตอนนี้สภาพของแขนก็ยัง ใช้การไม่ได้
ใช้การไม่ได้ครับ
ค่ะ
กระดูกต้นแขนนี่หัก เส้นประสาทนี่ขาด แล้วก็เส้นเลือดใหญ่นี่ขาด
ค่ะ